พูดถึงการจัดการประกวด Mister Landscape ในปีนี้สักนิดนึงอะค่ะ
ครับวันนี้ก็ดีใจเป็นอย่างยิ่งนะครับที่ได้รับความเอ่อเขาเรียกว่ากระแสตอบรับเป็นอย่างดีจาก เอ็ม ดี แล้วก็จากผู้เข้าประกวดทั่วประเทศ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับ ซึ่งธีมปีนี้เรา ภายใต้คอนเซปต์หนุ่มหล่อรักโลกครับ
อืมค่ะสำหรับปีนี้มันจะมีความพิเศษแตกต่างยังไงจากปีอื่นๆบ้างอะคะพี่หมี
ครับสำหรับปีนี้แตกต่างจากปีที่แล้วคือปีที่แล้วนี่คือเป็น eco-friendly เป็นเพื่อนกันนะครับรักโลกรักธรรมชาติ แต่ปีนี้นี่คือหนุ่มหล่อที่จะต้องพัฒนาในเรื่องของธรรมชาติที่เขาเรียกว่าเกิดกระแสโลกที่เปลี่ยนไปนะครับโลกกำลังจะเปลี่ยนที่เราสามารถ พัฒนาให้น้องๆได้รู้จักในเรื่องของรักธรรมชาติแล้วก็รักสิ่งแวดล้อมนะครับ
จากปีที่ผ่านมาค่ะเวทีนี้ประสบความสำเร็จมากน้อยแค่ไหนคะพี่หมี
เมื่อเทียบกับปีที่แล้วกับปีนี้ปีนี้ค่อนข้างจะ ประสบความสำเร็จแล้วก็ successful มากกว่าปีที่แล้วครับ
เห็นบอกว่าเวทีนี้คือการคัดคนนี่คือว่าไม่ต้องหน้าตาดีมากขอแค่บุคลิกภาพดีใช่ไหมคะ
ใช่ครับปีนี้ก็คือต้องเป็น smart แล้วก็ smile แล้วก็ค่อนข้างจะคือไม่จำเป็นต้องหล่อมากนะครับขอให้ดูดีนะครับแล้วก็มีคุณสมบัติพร้อมที่จะไปประกวดแข่งกับเวที
อืม
international ได้นะครับ
อืมและสำหรับอ่าผู้ที่ได้รับรางวัลเมื่อปีปีที่แล้วอะค่ะนำไปต่อยอดยังไงบ้างคะจากเวทีอื่นๆเนี่ยค่ะ
ครับสำหรับปีที่แล้วก็ทุกคนก็จะมีงานในเรื่องของวงการบันเทิงและก็วงการนายแบบแล้วก็ในเรื่องของ product และผลิตภัณฑ์ต่างๆที่เข้ามานะครับ
อืมตอนนี้ก็คือการคัดของ Mister Landscape เนี่ยค่ะในแต่ละจังหวัดเนี่ยค่ะพี่หมีตอนนี้ก็คือคัดได้ทั้งหมดกี่คนยังไงแล้วบ้างอะคะ
คือจากทั่วประเทศนี้
แล้วตอน
เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดนะครับแล้วก็เราจะเป็นหนึ่งเดียวที่เป็น The Winner ไปแข่งจากเวที International นะครับจาก
อืม
ที่ไปเวทีโลกแล้วก็คนที่ได้ที่สองกับที่ห้านี่ก็เป็นเวทีอื่นนะครับ
อืมเห็นบอกว่าจะมีการไปเก็บตัวที่เดอะบูมด้วยใช่ไหมคะวันไหนคะพี่หมี
ใช่ครับก็เราจะไปเก็บตัวที่ The Boom วันที่ สิบเจ็ด ถึงวันที่ สิบแปด เดือนมกรานะครับแล้วก็รอบ final ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด กุมภาพันธ์ที่ มิลินเธียเตอร์นะครับ อาร์ ซี เอ ครับ
อืมค่ะถามในส่วนของผู้เข้าประกวดบ้างดีกว่าค่ะที่เคยผ่านเวทีมาเวทีนี้ให้ประสบการณ์อะไรกับเราบ้างอะคะ
ก็มีเยอะเลยครับผมไม่ว่าจะเป็นอ่างานที่เข้ามามีติดต่อเข้ามาเรื่อยๆนะครับถึงอาจจะเป็นช่วงโควิดแต่ก็ยังมีเข้ามาเรื่อยๆครับผม ก็เอาไปจากเวทีนี้ก็ได้นำไปอ่าช่วยเกี่ยวกับธรรมชาติเกี่ยวกับช่วยกันรณรงค์เงี้ยครับผมได้ดีขึ้นมากเลยครับ
อีกคนนึงค่ะเวทีนี้เป็นไงบ้างคะให้ประสบการณ์อะไรกับเราบ้าง
เวทีนี้ให้ประสบการณ์ในเรื่องการดูแลธรรมชาติดูแลสิ่งรอบตัวเราให้ดีที่สุดนะครับ อย่างเช่น อ่าการใช้ของที่รู้จักใช้น้อยใช้ซ้ำนำกลับมาใช้ใหม่เพื่อดูแลรักษาสิ่งแวดล้อมรอบตัวเราหรือว่าดูแลรักษาเกี่ยวกับสภาพรอบโลกของเรานะครับผมให้น่าอยู่ยิ่งขึ้นครับผม
ค่ะฝั่งนี้บ้างนะคะเวทีนี้ให้ประสบการณ์อะไรกับเราบ้าง
ก็สอนให้เรารู้จักการแบบดูแลธรรมชาติมากขึ้นนะครับผมแล้วก็เป็นมิตรกับธรรมชาติโดยที่แบบเอาตัวเราเองเป็นกระบอกเสียงเพื่อให้ทุกคนแบบมา follow มาทำตามการที่เราทำครับผมใช่
ค่ะคน
ครับผมก็เวทีนี้ครับสอนให้เรารักโลกและรักธรรมชาติเราก็ รักษาโลกให้ดีครับธรรมชาติจะได้อยู่กับเรานานๆตลอดไปครับ
ค่ะ โอเคค่ะพี่หมีอยากให้ฝากเวที Mister Landscape ในปีนี้สักนิดนึงค่ะ
ครับสำหรับเวทีนี้ก็ขอฝากสำหรับคนที่จะร่วมเป็นสนับสนุนสปอนเซอร์ที่เข้ามาในเวทีหลักนะครับแล้วก็ในส่วนของที่คนที่ติดตามเพจนะครับติดตามได้ในเพจ Mister Landscape Thailand สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับหรือ สองพันยี่สิบ นะครับหรือจะเป็นเวที Mister Landscape International นะครับเป็น เขาเรียกว่า Official นะครับ
โอเคค่ะพี่